ค่ะวันนี้เราก็มากันที่ตลาดอะไรลูกสำเพ็งค่ะ เรากำลังจะเดินกันไปที่ร้าน leotoy แล้ววันนี้เราได้นัดใครไว้ลูก
พี่น็อตเดอะทีวีแล้วก็
พี่แบงค์ใช่ไหมโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ ตอนนี้พี่แบงค์กับน้องน็อตก็ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกำลังจะเดินกันไปที่ร้าน leotoy กันเลย เดี๋ยวไปดูกันว่ามีของอะไรมาใหม่ ๆนะคะ แม่จะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะไปเลย
ตอนนี้นะคะพี่หมูกับน้องมุกเขาก็ถึงหน้าร้าน leotoy แล้ว
ไปเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเลยลูก สวัสดีค่ะ
พี่เฟย์ถามเจอมาก
เนาะพี่เฟย์มาไหมพี่นุ้ยสวัสดีค่ะเอาสวัสดีพี่นุ้ยยังลูกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ได้เขาเล่นเกมกันแล้วหนู
เมลเจอพี่อะไรเนี่ยจำได้ไหม
มาคนสุดท้ายจ่ายตังค์นะเนี่ย
แอบดูพี่เมย์ทุกวันเลยใช่ไหมใน YouTube
ขอบคุณค่ะ
ไปน้องมุกไปแล้วลูกไปเดินไป เดี๋ยว พี่สแตมกำลังถ่ายอยู่ แอบดูพี่สแตมกำลังถ่ายคลิปอยู่กับพี่น็อต ค่ะตอนนี้นะคะ น้องหมิวน้องมุกกำลังถ่ายคลิปกับพี่น็อตอยู่ เดี๋ยวแม่จะเก็บภาพบรรยากาศไปให้ดูนะคะ ตอนนี้พี่แบงก์ก็เป็นตากล้องนะคะ ให้น้องน็อตนะ
นี่นะครับน้องก็ถือเป็นเค้กอยู่นะครับ น้องมุกถืออะไรเอ่ย ถือเป็นแตงโม
ขนมปังส้มค่ะ
หอมไหม ของเราจะเป็นกลิ่นออกมิ้นยาสีฟันนะครับ
ของรู้สึกนะคะ
แคนตาลูปแต่จริงๆมันคือแตงโม
อันนี้ของหนูก็จะออกกลิ่นส้มค่ะ
นี่นะครับน่ารักมากอันนี้แบรนด์โจอี้นะครับส่วนอันนี้เป็นแบรนด์อะไรเอ่ยแบมโป้นะครับนี่นะโอเคชิ้นต่อไปเป็นอะไรเอ่ย
เป็นซาลาเปา
เป็นซาลาเปาของมันรู้สึกมันจะไม่มีกลิ่นนะครับ มีกลิ่นไหม
กลิ่นออกขนมปังเลย
นี่นะครับน่ารักมากเลย ชิ้นต่อไปครับเป็นม้ายูนิคอร์นแบรนด์พี่เฟย์สีลุงมาใหม่นะครับ ไปไหนเอ่ยนี่นะครับ
สีรุ้งนะคะ
น่ารักไหมหอมไหม
หอม หอมมากๆเลยค่ะ
นี่นะครับเราถือเป็นแมวแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ เป็นสีส้มนะครับน่ารักมาก นี่นะ โอเคชิ้นต่อไป นี่เลย ตอนนี้นะครับพี่หมิวกับน้องมุกถืออะไรเอ่ย
ขอพี่นะคะเป็นมิสเตอร์อุนจิค่ะ
นี่นะครับเป็นตัวผู้หญิงนะครับ น็อตก็ถือเป็นแฮมเบอร์เกอร์ยูมิโนะนี่แหละครับลายเส้น มุกถืออะไรเอ่ย
ใช้
เป็นบิงซูของพี่เชอแตมนะครับ
ค่ะ
ทำร่วมกับ IN
ก็จะเป็นแพซูสีเขียวค่ะนี่เลยเป็นนี้นะคะโอเคชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็น ไอ้นี่ด้วยนะคะ จำชื่อไม่ได้แล้วนะคะ
ตันโดนแกล้ง
น้ำตาลนะคะโอเค แล้วก็จะมีเป็น
ชิ้นไหน
นี่ด้วยนะคะ
ชิ้นไหนที่ชอบ
นี่เป็นม้านะคะก็จะมีเป็นสีใสรุ้งนะนี่เลย
ตอนนี้พี่น็อตก็เป็นตากล้องแล้วค่ะ ตะกี้นี้ทำอะไรลูกถ่ายคลิปกับใคร
โอเคเราเล่นเกมกัน
พี่น็อตค่ะ
น้องมุกถ่ายคลิปกับใครตะกี้เนี้ยลูกแล้วทำไมน้องมุกไม่ค่อยพูดเลยอ่ะ
น้องมุกกำลังอายอยู่ค่ะ
น้องมุกกำลังอายอยู่นะ
ตั้งใจ
ของพี่กันโกะแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราก็ตอนนี้เราก็เก็บบรรยากาศไปให้เพื่อนๆได้ดูกันใช่ไหมลูก
ของแร
ใช่ค่ะ
แล้วมีสกุชชี่มาใหม่เยอะเลยใช่ไหมด้านหลังไหนพี่หมิวดูซิข้างหลังมีอะไรบ้างลูก
นี่อันนี้พี่หมิวอยากได้มากเลยมันเป็นเหมือนสกุชชี่อยู่
หรอ น้องมุกอยากได้อะไร
ไม่อยากได้อะไรเลย
ให้พี่หมิวแล้วกันงานนี้พี่หมิวชอบ
อยากได้ชุดยักษ์กับพี่นี่